สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมว่าคนเราชอบสิ่งที่คนอื่นชอบได้ด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องเป็นเราหรอกแต่ชอบไม่ใช่ว่า
อืม
เขาไม่ได้ชอบเหมือนเรานะเขาชอบในความชอบของเรา
พอจบแล้วพี่จะไปทำรายการทีวี มันเป็นความคิดของเราเองหรือว่าเรามีการชักชวน
รุ่นพี่ชวนครับเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยแล้วเขาไปทำงานอยู่ที่บริษัท
ครับ
Media of Media เขาแบบว่าเอ้ยเนี่ยเขาขาดคนอยู่นะอะไรเงี้ยลองมาเขามาคุยไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ผมไม่รู้อะไรเลยแต่ผมก็บอกว่าได้เขารับไปทำ
ครับ
ก็เริ่มเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่ทำแล้วในยุคของผมเนี่ยรายการของคุณดำรงพุตานอะไรเงี้ยครับเป็นรายการที่มีคณะตลกมาเล่น
อืม
เทพเพชรธงจิ๋มเด๋อดูดีเชิญยิ้มอะไรเงี้ยผมก็จะจ้องตาเป็นมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พอเจอตัวจริงอ่ะคุณเหมือนใครสักคนเจอพี่เบิร์ดอ่ะ
แต่บางคนเวลาถ้าเจอคนที่ชอบมากแล้วแบบโอ้พี่เทพงงานแล้วแบบจะทำงานไม่ได้ แต่สำหรับพี่เวลาเจอพวกเขาแล้ว
ผมเข้าไป
มันลื่นไหลมากเลยฮะ
คือเนื่องจากผมเข้าไปเป็นคนรับใช้คุณ
อืม
วิธีการของผมโดยความโดยอายุด้วยเราเด็กกว่าเขามากก็พี่เทพเอาอะไรไหมครับอะไรเงี้ยเราก็ไปดูแลเขาอะ
อืม ครับ
ปนกับบรีฟงานเขาตะกุกตะกักบ้างแต่ก็เขาก็จะเอ็นดูแบบน้องอะผมมีความสุขกับหลังฉากและหน้าฉากเท่ากันเลยคือตอนเล่าให้เขาฟังแล้วเขาหัวเราะ
อืม
เทพเจ้าของเราหัวเราะสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดมาแล้วบอกให้เขาทำอะ
อืม อืม
ฟินคุณผมฟินมากผมฟินที่หลังฉากแล้วผมก็มาอยู่หน้าฉากแล้วเวลาเขาเล่นเขาสนุกสนานกันเองผมก็ฟินอีกทีอะไรเงี้ย
ฮะ
เวลาเราอัดเทปรายการทีวีนะครับสมัยก่อนผมจะขอรถ OB อัดเป็นเทปคัสเซ็ตให้ผมด้วยต่างหาก แล้วผมก็เสียบฟังในรถ
อืม
ตลอดเวลาเลยดึงตัวเองกลับไปตรงที่ผมซื้อเทป25
อืม
บาทแรกมากกว่า
ย้อนกลับไปนะตอนนั้นที่พี่นั่ง
ใช่
หักนิ้วให้คุณพ่ออยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
วันหนึ่งเราได้มาเจอตัวเองแล้ว เราพูดได้ยังไงฮะว่าตอนที่เราเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการทีวีตลกเนี่ย
ครับ
นั่นคือตัวตนของเราที่มันเริ่มเปิดขึ้นมาแล้ว
ผมพูดได้เพราะผมมีพลังในการผมไม่เหนื่อยเลยถึงคุณเหนื่อยคุณก็มีความสุข
เพราะมันสนุกอะ
ใช่ป่ะก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าดังนั้นสิ่งที่เราชอบคือไอ้นี่ว่ะเนี่ยเป็นตัวเรา
แต่นั้นเวลาพี่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยพี่ต้องหาตัวเองต่อไปปะ ว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยู่ในตรงที่มันสนุกละชีวิตของเรามันเริ่มลงตัวละแต่เราก็ต้องแบบพยายามจะทำให้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ตอนนั้นยังไม่ก็ยังมีหน้าที่เป็นลูกจ้างแล้วก็คิดว่า
มี
โชคดีจังเลยมีคนให้เงินเดือนในทำและทำสิ่งที่เราชอบแค่นั้น
ก็ทำไปเรื่อยๆยังไม่ได้ถึงรู้สึกว่าเฮ้ยต้องถึงเวลาเปลี่ยนอีกแล้ว
ทำไปเรื่อย ใช่จนกระทั่งวันหนึ่งพอมีช่องทางเนี่ยมีบริษัทอื่นจะทำรายการตลกผมก็เลยได้เข้ามาทำจึงทำให้ผมได้รู้จักกับพี่ๆที่เป็นตลกเจนใหม่เป็นพี่จิ้มชวนชื่นกับพี่จตุรงค์
ยัง
เจ็ดสอง โทรกี่ทีกี่ทีก็รับไม่หรอก
สองคนนี้เขารู้จักพี่คนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์รู้จักกับเฮียฮอที่ RS
ครับ
ซึ่งเขาอยากทำหนังตลก
อืม
เขาก็เลยลากเราไปอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยภาพที่เห็นนี่คือเฮียฮอนั่งอยู่นี่ข้างขวาเฮียเนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอันนึงเล่นหุ้น
เขียว
เห็นมันบอกแล้วว่าจะเอาโปรเจกต์มาขายหนังอะไรเล่าให้ฟังสิผมก็ลุกขึ้นเล่าแบบที่เราคุยกันเนี้ยเล่าผ่านมาเขาบอกว่าทำไม่ได้หรอกเอาง่ายๆดิให้มันเกิดในที่ที่เดียวได้ป่ะเพราะว่ายังไม่เคยทำหนังกันนี่เกิดในโรงพยาบาลบ้าก็ได้ไปคิดกันมาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้ทำพอเขาอนุมัติเนี่ยก็ออกมาตกลงกันพี่จิ้มก็บอกไม่ค่อยว่างพี่ลงก็งานเยอะพี่โปรดิวเซอร์บอกเปลี่ยนโปรดิวเซอร์มาเป็นผู้กำกับ
อ่า อ่า ครับ อืม อ้าว
ใจผมปฏิเสธทันทีเลยแต่ผมตอบไปว่าครับ
อ่ะอีกละ
ผมอยากให้สิ่งที่ผมเล่าเนี่ยเป็นเรื่อง
จากโปรดิวเซอร์พี่ได้กลายมาเป็นผู้กำกับเต็มตัวแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือเวลาถ่ายทำรายการทีวีก็จะมี switching มี OB ลากเข้ามาแล้วก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยครับแต่เวลาวันที่ผมถ่ายหนังเนี่ยระบบเสียงกับระบบภาพเขาบันทึกคนละที่
ครับ ครับ
วันแรกที่ผมไปถ่ายผมตะโกน action หลังตะโกน cut ผมก็เฮ้ยอะไรวะ
เออ
เพราะว่าเทปเสียงเขายังไม่ได้บันทึกและนี่มันไม่รู้อะไรเลยอ่ะผมเป็นผู้กำกับที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฮะ ฮะฮะฮะ เออ
คือคนทั้งกองเงียบว่าเฮ้ยเขากำลังอยู่ภายใต้ผู้กำกับอะไรวะเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมไม่ตะโกน action อีกเลย ผมจำได้2ประโยคเรื่องนี้เรื่องคำแรกเนี่ย action cut คำที่2คือตอนหนังเสร็จไม่น่าให้มันทำเลย
คือ ใครพูดอ่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในจำนวนคนที่อนุมัตินะครับ
ทำไมฮะ
คือต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นผู้ดูแลภาพยนตร์ของเขาว่าเขากอบเศษขยะของผมมาตัดจนเป็นมุกตลกเรียงๆกันได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
คือมันถ่ายทำแบบ คือทุกคนก็เอือมตั้งแต่วันที่ผมถ่ายแล้วผมก็ไม่มีความรู้เลยเดี๋ยวมากน้อยไม่รู้ย้อนแสงอะไรเลอะเทอะไปหมดอ่ะมันก็
อืม
เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จำได้แค่อันเนี้ย คือ คำชมเป็นเรื่องของเงินเนี่ยแต่ที่เหลือเป็นคำด่าล้วนสำหรับผม เป็นของสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมจะจำมันไปว่าจนวันตายเลยไอ้สิ่งเนี้ย
และตอนนี้มาติดตามเรื่องราวดีๆในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial
ในส่วนของหน่วยของผมเนี่ยมาจากกองพลทหารราบที่ 9 ครับมาจากที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้รับภารกิจในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ภารกิจแรก ๆ ที่เข้ามาเนี่ยภารกิจหลักเลยเนี่ยก็คือการอพยพประชาชน ซึ่งยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ เราไม่ทราบว่ามีประชาชนอีกจำนวนเท่าไหร่ที่อยู่ในเขต เราก็เลยได้เปิดศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เปิดเป็นศูนย์รับบริจาคแล้วก็ศูนย์รับแจ้งเหตุ จากนั้นเราก็จะวางแผนในการที่จะจัดกำลังพลยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนครับ ปัจจุบันเนี่ยน้ำสถานการณ์เริ่มลดแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็มีกิจกรรมดนตรี มีสื่อสร้างสรรค์ที่อยากจะให้ประชาชนได้มีรอยยิ้มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ภาระหน้าที่เหล่านี้มันก็เป็นภารกิจของเราอยู่แล้วในการที่จะพัฒนาประเทศหรือช่วยเหลือประชาชน ที่ผ่านมาที่เราปฏิบัติกันอยู่ที่นี่เราก็ปฏิบัติกันตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีวันหยุด ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็มีความภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือประชาชนครับ ในสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับว่าความเอื้ออาทรความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ว่าในครั้งนี้เราอาจจะสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเรายังโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราโชคดีที่เรายังอยู่ในประเทศไทย แล้วเราก็ยังมีคนอื่น ๆ ที่เขายังเป็นห่วงเป็นใยกัน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ ท่านครับ
คนขี้ว่าคนดึงไปเศร้ารู้จักคนดึงไปเศร้าไหม
ไม่
เอะอะถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงใน Facebook เขียนว่าเหงาสับประหลาดคนพวกนี้สับประหลาดคุณ